วัสดีจ้า วันนี้จะมาต้มซุปยาจีนให้ดูนะคะ 今日嚟煲雞湯蟲草花俾大家睇下。呢度有淮山、紅棗、玉竹、沙參，仲有啲蜜棗三粒嘅，仲有呢個紅棗咧就8粒嘅嚇。อันนี้ก็จะมีพวกยาจีนนะคะ เราจะใส่ไปเลยนะคะ ต้มประมาณชั่วโมงครึ่งจ้ะ ส่วนเก๋จี อันนี้เก๋จีนะคะ เราจะใส่ทีหลังนะ ต้มประมาณสัก1 ชั่วโมงแล้วใส่ทีหลังนะคะ 呢個最尾先落啊杞子。仲有呢個 อันนี้เป็นถังเฉา ดอกถังเฉานะคะ 呢個係冬蟲草花啊，我哋放落去啊，蟲草花，落少少得㗎啦，唔使落咁多嘅吓。 อันนี้เราก็จะมีกระเพาะปลา เพาะปลาเนี่ยเอาคือทำไว้แล้วนะคะ แช่น้ำไว้คืนนึง ก็เอาไปลวก เอาไปลวกน้ำนะคะ แล้วก็ตัดออกแบะออกให้ล้างให้สะอาดนะคะ เอาไปลวกน้ำต้มน้ำ เอาไปใส่ต้นหอมแล้วก็ขิงใส่เยอะหน่อยแล้วก็ดับกลิ่นคาวจ้า 呢個魚膠啊，整好㗎啦。呢度有啲雞啦，剝咗皮之後啦，先至攞去烚一烚。同埋豬展ก็จะมีหมูสันในนะคะ หั่นเป็นชิ้นนะคะ แล้วก็ไก่เนี่ยเอาไปลอกหนังออกก่อน เราไปต้มน้ำ เอาไปลวกน้ำก่อนนะคะ ลวกน้ำแล้วก็เอามาล้างให้สะอาดอีกทีหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวเดือดแล้วจะใส่ลงไปจ้า ทีนี้รอให้เดือดก่อนนะคะ ในหม้อนี้เราใส่ยาจีนเข้าไปแล้ว รอให้เดือดก่อน เดี๋ยวเราจะมาใส่เครื่องต่างๆจ้า แต่รอแป๊บหนึ่งจ้ะ 等一陣吓 มาจ้า น้ำเดือดแล้วจ้า จะใส่ไก่เข้าไป ใส่ไก่ใส่หมูเข้าไปจ้า 放啲雞落去啦，水滾，雞啊，豬展咁樣，OK。เดี๋ยวเรามาจับเวลากันจ้ะ รอให้เดือดพล่านก่อน จับเวลาต้มชั่วโมงครึ่ง แต่ว่าต้ม1 ชั่วโมงเนี่ยเราต้องมาใส่กระเพาะปลาแล้วก็เก๋จีนะคะ 煲全部煲呢個大概個半鐘啊。咁啊，煲1個鐘之後先至落魚膠同埋杞子啊。而家就等咗佢大滾先至開計時間啦，個半鐘。煲1個鐘之後就落啲魚膠同埋杞子，รอให้เดือดพล่านก่อน เรามาจับเวลาจ้า 啲湯咧就會有啲淺黃色嘅嚇。น้ำซุปเนี่ยก็จะเป็นมันจะมีดอกถังเฉานะคะ มันจะมีสีเหลืองนะคะ สีเหลืองเราล้างน้ำให้สะอาดก่อน แช่น้ำเอาไปแช่น้ำซะก่อนนะคะแล้วเทน้ำทิ้งนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วทีนี้ก็ถึงใส่เข้าไป ถึงจะต้มต่อไปเนี่ยมันก็จะเป็นออกสีเหลืองนะคะ มันจะออกสีเหลืองนะคะ น้ำซุปเนี่ยออกจะเป็นสีเหลือง โอเค เดือดพล่านแล้ว ทีนี้ก็หรี่ไฟกลางกลับมาห้อยจงฝออ่ะ เดี๋ยวต้องเคยจีละค่อยใกล้สิการละ เรามาจับเวลาเลยจ้า มาจ้า ต้มได้1 ชั่วโมงแล้วนะคะ เราจะมาใส่กระเพาะปลา ไอ้ก็จีโต有一個鐘啦，咁啊落啲魚膠落去，ใส่กระเพาะปลาเข้าไปจ้ะจากนั้นเราก็มาใส่เก๋จี เดี๋ยวเราตักไอ้ที่มันๆออกก่อนนะคะ ปัดเจ้าที่จี้ฟองสินะ เดี๋ยวจี้ฟองจะปัดเจ้า เดี๋ยวหล่อเจ้าเก๋จีเราเฮยแล้วเจ้าหลานปัดกันละ ถ้าเราใส่ไอ้เก๋จีเข้าไปแล้วมันจะตักยากนะคะ ตอนนี้มีมันก็ตักมันออกก่อนจ้าตักมันออกแล้ว โอเค ทีนี้ก็ใส่เม็ดก๋วยจี้เข้าไปจ้ะ ใส่เม็ดเขาเรียกว่าภาษากวางตุ้งเรียกว่าเก๋จีนะคะ เรียกว่าเก๋จีหลอดที่เก๋จีเราเฮ้ยละก็มายาวต้องเคยโป้ตัวปูนกระจงอ่ะเราต้มอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ โอเค ต้มอีกครึ่งชั่วโมงจ้ะ ปิดฝาไว้ โป้ตัวปูนก็จ้องอ่ะเจ้าเซ็กฟอกันละ ก้าที่ยิ้มจะโอเค เดี๋ยวต้มอีกครึ่งชั่วโมงก็ปิดไฟแล้วใส่เกลือเข้าไปก็โอเคแล้วจ้ะ มาจ้าเลยละเลยละเกาจ้งละเกาจ้งละเซ็กฟอเซ็กฟอเซ็กฟอละไทยาโมจี้ฟองอ่ะอ้าโมจี้ฟองวะไทยาโมจี้ฟองสิวๆปัดเจ้าที่จี้ฟองก็อ่ะตักเอาที่น้ำมีน้ำมันออกนะคะตักที่น้ำมีน้ำมันออก โอเคแล้วจ้ะ ช้อนเอาน้ำมันออก พัดเจ้าเทจี้ฟองเคย โอเค 搞掂啦 ใส่เกลือเข้าไปจ้ะ ใส่เกลือประมาณครึ่งช้อนก่อนแล้วเรามาชิมจ้ะ 落啲半斤鹽落去先吓，咁啊試一試味先吓，睇下點。 ซุปของเราก็สวยงามมากเลยจ้ะ ต้มชั่วโมงครึ่ง 煲個半鐘下，唔使煲煮太耐嘅。โอเค 試一試味先睇夠唔夠。ชิมก่อนจ้ะ ใส่เกลือเข้าไปแล้วมาชิมนะคะ ใส่เกลืออีกนิดนึง จะ落少少鹽 ใส่อีกนิดนึงพอนะคะ ไม่ถึง 1 ช้อนนะคะ ใส่ประมาณช้อนพูนๆ พอ 落啊，大概半斤鹽到啦吓。 ชิมดูก่อนจ้ะ พอดี รสชาติพอดี อร่อยแล้ว โอเคจ้า สำหรับซุปของเราก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ ซุปไก่ยาจีน นี่จ้า นี่น่องไก่นะคะ น่องไก่ เปื่อยได้ที่แล้วจ้ะ พอดีแล้วจ้ะ 搞掂啦 โอเค 呢度魚膠 อันนี้เป็นกระเพาะปลานะคะ โอเคค่ะ ซุปของเราก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้า 再見啦大家 ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า。